สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ คลิปครับ มื้อนี้ มื้อใดผมพ้อแนวมันเป็นประโยชน์ ผมก็เอามาเว้าสู่ฟัง ทั้งเบิดทั้งมวลนะครับ ผมเว้ามานี่ ผมรวบรวมไว้ในหนังสือมูลมังดั้งเดิมนะครับ เนี่ย เล่ม ถ้าสมมุติว่านี่ครับ เล่มลักษณะนี้ครับ มันเล่มใหญ่ๆ อย่างนี้นะครับ นี่ครับนะ เล่มมูลมังดั้งเดิม ผญาสอนพรทิพย์ ผมรวมมาในนี่เบิด แล้วก็การเว้าการจา ผมต้องบอกพี่น้องอย่างหนึ่ง อีพ่อลาวสอนตลอดนะครับ นักพากย์ดีบ่ให้ถิ่มบท ลาวว่า บางทีหมองคล้ำดำน้ำไม่โผล่ คนดูก็โห่ นักพากย์นั่งหาวน่ะ เวลามันหลงมาเนี่ยครับ มันจี้บ่ถืกหม่อง ลาวว่า ฉะนั้นเฮาเวลาเว้าไปก็อย่าขาดแม่มัน ฉะนั้นก็อย่าถือเถาะ พ่อใหญ่น้ำก็อายุหลายแล้ว ลางเทื่อความจำมันก็บ่ค่อยดี ที่แม่นๆ น่ะดีที่สุดน่ะนะครับ ลักษณะท่าทางเนี่ยก็บ่ทันได้ดอก เฒ่าแก่แล้ว เนื้อเหี่ยวหนังย่านพอแฮงอะล่ะ เอาละครับ ดีใจครับ ท่านแนะนำเว้าเรื่องครับ ลูกก็ว่าไปแน่ละล่ะ บางตอน มานี่ครับ คันเว้าเรื่องลูกแล้วมันก็ต้องมีเว้าเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องผัวเรื่องเมียเนี่ยนะครับผม ที่จริงผัวเมียเนี่ยก็สำคัญอยู่เด้ ผมรวบรวมไว้ก็หลายลักษณะครับ ของผัวลักษณะของเมียนะครับ ผัวเจ็ดเมียเจ็ด ทั้งคนว่าผัวเจ็ดเมียเจ็ดมันเป็นไงพ่อใหญ่นำ ผัวเจ็ดเมียเจ็ดนะครับ ผัวหนึ่งนั่นเขาเอิ้นว่าผัววัฏกา ผัวที่สองเขาถือว่าผัวโจรารังโจรใจกล้า ผัวสามนั่นนะครับ อายาโกเป็นซื่อ ผัวสี่นั่นก็คือดำพอชิง เพิ่นว่า ผัวห้าดังพี่ชาย ผัวหกเด้อพ่อใหญ่นำ ผัวหกก็ดังสหายฮักหอมตอมทุ่ม ผัวเจ็ดเด้อบัด ผัวเจ็ดก็คือกันกับทาส คือข้าใช้ครับ เมียได้ข่มเหง นี่ลักษณะของผัว แต่คันสิแปลนี่ยาวนี่ เมียเด้ฮะนี่ เมียก็เจ็ดคือกัน ลักษณะของเมียก็เมียที่หนึ่งก็เขาเอิ้นว่านะครับ วัฏกะภรรยา เมียที่หนึ่งน่ะชื่อว่าครับวัฏกา เมียที่สองน่ะพ่อใหญ่น้ำ เมียที่สองนี่ครับ เขาก็เอิ้นว่าเนี่ยครับ โจรีภรรยา โจรีภรรยาเนี่ยครับ เมียที่สองเนี่ยชื่อว่าเนี่ยครับ ภรรยาเนี่ยครับ มีชื่อคือหยังเขาเอิ้นว่าคือโจรนะครับ เป็นลักษณะครับ โจรใจกล้า สามนี่ครับ อายายาภรรยาเมียที่สามนั่นนะครับ เขาเอิ้นว่าอะไรครับ ชื่อว่าอายายาเป็นชื่อ มาตาภรรยาเมียที่สี่นั่นก็คือครับ แม่ชิงนะเขาเอิ้น เมียคือแม่ แล้วก็ส่วนครับ ภคินีภรรยาเมียที่ห้านั่นก็คือดังน้องสาวของเจ้าของครับ ผู้ใดได้เมียแบบนี้ก็ดีฮักคือน้องนะ บอกเลยใส่ความ เมียที่หกกับสักขีภรรยา เมียที่หกนี่ครับ คือหมู่นะครับ เว้าหยังกับปานเสี่ยว นอนปานนอนนำเสี่ยว แต่ว่าฮักแพง เมียที่ห้าทาสีนะ เมียที่หก ที่เจ็ด เมียที่เจ็ดครับ ทาสีภรรยา เมียที่เจ็ดนั่นคือยังกับทาสนะครับ เนี่ย เป็นลักษณะจังซี่ล่ะ ลักษณะของผัวของเมีย แต่ว่าคันเฮาสิว่าให้ถนัดถนัดนะครับ เว้าเรื่องผัวนี่ ผัวนี่ก็ถ้าหากว่าเป็นผัววัฏกา ผัวที่หนึ่งนี่ เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะครับ ผัวที่หนึ่งนี่ ผัวใจโกธาด่าเมียบ่มีเว้นนะครับ เพิ่นว่าด่าเมียบ่มีเว้น เป็นคนฮ้ายคือนายเพชฌฆาต นี่แหละครับ เพิ่นว่านะ ผัวนี่เป็นคือนายเพชฌฆาตนี่แล้วครับ หาแต่วิวาทเว้าจาฆ่าด่าตี ผัวจังซี่เขาเอิ้นว่าผัวผี เพิ่นว่าผัวผีนี่จับเมียตีซุวันแลงเช้า เพิ่นบอก ตีเด้ครับ ตีทุกวันแลงเช้า บ่แม่นเอามาเลี้ยงเด้ เอามาตีตบต่อย เอามาเตะถีบถิ่มเป็นบ้ายังปี นี่เขาเอิ้นว่าผัวที่หนึ่ง อยากได้บ่แนวนี้ ผัวที่สองนี่พ่อใหญ่นำ ผัวที่สองนี่ครับ คือว่าผัวใจหมาลักเงินไปเล่น คือผัวประเภทนี้เป็นผัวเนี่ยครับ โจรลักลอบ คอยแต่จอบลักลี้ใจเลี้ยวครับ จากเมีย เพิ่นว่าผัวประเภทนี้เด้ เมียหาบ่ได้เงินครับ มาซ่อนมี ผัวเอาไปซ่อนลี้ เอาไปเล่นบ่ยั้ง ผัวดังนี้ เขาเอิ้นว่าผัวโจรนะ คันผัวที่สามนี่ครับ สามีโกดังนายนอนใช้ มักบ่ผัวแนวนี้ ใจลาวค้านการงานก็บ่เกี่ยว มีแต่เที่ยวครับบอกซี้มือใดนะครับ มือซี้ครับ นะ เพิ่นว่ามีแต่เที่ยวบอกซี้ ผัวขี้คร้าน นอนจ่มปานนายเด้ ผัวประเภทนี้ ลาวเป็นผู้ชายถือโตครับ ข่มเหงเมียเป็นแหล่ง แฉงคำเว้าเอาลมมาข่ม มีแต่จ่มฟู่ๆ ให้เมียได้ย้อนกลัว ผัวจังซี่เขาเอิ้นว่าหยังนะพ่อใหญ่นำ เขาก็เอิ้นว่าผัวนาย แม่นบ่ซั่น ทางเมียเฮ็ดสิตายบัดนี้ ผู้ผัวเพิ่นนอนใส่นะครับ นอนไห้เฟ่งๆ อันผู้ชายแนวนี้ อับปีจนเฒ่าซั่วเด้อ จำไว้ ผัวจังซี่แหละครับ ห่วย ไผได้ก็บ่ดีเลยครับผม ไผได้ก็บ่ดี ผัวที่สาม ส่วนผัวที่สี่นั่นนะครับ คือบิดาพ่อคิงครับ คอยเลี้ยง อันนี้ครับเพิ่นว่า เป็นหยังจังว่าจังซั่น อ้าว บ่ได้เกี่ยงคำฮ้อนครับ แนวใดจักกะอย่างนี้ มีแต่เมตตารักใคร่ใจหุ้มฮักเมีย ใจเอื้อเฟื้อครับ ฮักห่อภรรยา เพิ่นว่านะ หานำมาสิ่งใดบ่บกพร่อง ของแนวใช้นะครับ ในเฮือนก็หาใส่ เมียเพิ่งได้ก็เพิ่นว่ายามไข้ก็ปิ้นปัว ผัวจังซี่เขาเอิ้นว่าสามีเด้ครับ เนี่ย เอิ้นว่าสามีนะ เป็นผัวดีครับ ผู้มีย่อย่อนี่ครับ มองเห็นครับ ฮู้ทางดีทางชั่ว ผัวจังซี่ห้วย เมียได้เพิ่งพาเด้ครับผมนะ ดี ผัวสี่ ผัวห้านะครับ อุปมาดังพี่ชายของน้อง หมายความว่านะครับ เมียยกย่องผัวดีเอิ้นพี่นะครับ ผัวประเภทเนี้ย ผัวดังนี้ครับ เพิ่นว่าดังเสื้อน้องพี่เดียวกันเด้ วันคืนห่อนะครับ เพิ่นว่าวันคืนฮักห่อเมียคือน้อง ปองปุนเลี้ยงถนอมเมียเอื้ออาว การเวียกเหย้าครับ เฮ็ดซอยซอยต่างแล้วเมียประเภทนี้ครับ การก่อสร้างก็เป็นผู้นำพา เพิ่นว่า เมียพาตาพี่ชายครับเขาแท้เพิ่นว่า ดูแลเลี้ยงเพียงกันนะครับ พี่ผัวจังซี่นะครับ ห่วย ดีแท้แน่นอนแล้วครับ ผัวหกเด้อครับ ผัวหกเด้อ ผัวที่หกเนี่ยครับ เป็นสหายเกิ่งกันโดยด้ามครับ ทั้งสองก้ำถือกันเป็นเสี่ยวเพิ่นว่านะ อันนี้ก็ได้ถือกอดเกี่ยวเหมือนแก้วเสี่ยวแพง ขอแมดแมงเหมือนดังเสี่ยวใจเดียว กลมเกลียวฮักร่วมตายไม้ร่วมครับ ร่วมใจด้วยกับการงานกะสดสวย ทุกข์สุขด้วยกินร่วมฮ่วมนอน สุขอยู่ขอนคือเสี่ยวคือเก๋อ ให้เจ้าเอาสาเด้อ คันเป็นสันนี้ ดีจริงแท้ครับ ผัวดีคือเสี่ยวเด้ เอามานอนกอดเกี่ยวกับเบิดมื้อแห่งดี ผัวสุดท้ายนะครับ คือผัวที่เจ็ด ผัวที่เจ็ดนี่เขาเอิ้นว่านะครับ วาสนาครับนะ หากน้อย ผัวดื้อซื่อหลาย ผัวประเภทเนี่ย ผัวขี้ร้ายครับ ใจซื่อถือสัตย์ปฏิบัติตามเมียบวกงอนสอนสี่ ผัวแนวนี้ครับ เป็นทรงสีโง่ๆ จักหน่อยนะครับผม เป็นทรงสีโง่ๆ บ่เถียงตอบโต้คำเว้าแห่งเมีย เหลือแต่ใจดีล้น คนสอนก็เว้าง่าย เพิ่นว่า เมียด่าฮ้ายผัวเจ้าก็บ่เถียง ใจเที่ยงแท้ครับ เมียด่าก็ทำเฉย บ่ได้เถียงเมียเลยครับ อยู่ไปตามเรื่อง ผัวแนวนี้เป็นผัวครับ คือทาสตัวครับผม เด้อ ยอมตัวเป็นขี้ข้าเมียใช้ตลอดไป ว่าแต่ใช้ห้วย ปั๊บโลดเด้ครับ วิ่งแล่นเร็วไว เพิ่นว่าผัวประเภทนี้แล้ววะเนาะครับผม เมียต้องการแนวใดก็แล่นไวพอปานม้า ผัวประเภทนี้นะ ยามไสยานอนร่วมก็ตามความเมียสิสั่ง เมียเว้าแล้วก็ต้องฟัง เมียเว้าแล้วก็ต้องได้นะครับ คันแม่นเมียให้ไงจั่งค่อยได้ไงเด้ ผัวประเภทนี้ก็ได้นะ ประเภทที่เจ็ด เลือกเอาว่าอยากได้ผัวประเภทใด ส่วนเมียเอาไว้นะ คลิปต่อไปเด้อ มื้อนี้คลิปมันเบิดเวลาแล้วครับผม เอาไว้มื้ออื่นเด้อ คลิปตอนต่อไปสิเว้าเรื่องเมียเจ็ด เมื่อกี้นี่ผัวเจ็ด มื้ออื่นนี่เมียเจ็ดอย่าง เฮาสิเมียประเภทใด วันนี้เวลาหมด สำบายดี สวัสดีครับ